ของมุมข่าวเยาวชนแล้วครับเรื่องของการเต้นถือว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ได้รับความนิยมโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนครับซึ่งทางโรงเรียนพะเยาพิทยาคมนะครับมีทีมนักเต้นเยาวชนจากชมรม To be Number One ครับที่เป็นตัวแทนของจังหวัดจะเป็นอย่างไรนะครับไปติดตามรายละเอียดได้จากมุมข่าวเยาวชนครับ
ช่วงมุมข่าวเยาวชนวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงเรียนพะเยาพิทยาคมจังหวัดพะเยานะครับมาดูความสดใสร่าเริงแล้วก็ความสามารถของน้องๆทีมต้มพะโล้ครับของศูนย์เพื่อนใจชมรม To be Number One โรงเรียนพะเยาพิทยาคมนะครับซึ่งวันนี้จะได้เห็นความสามารถและก็ความสดใสแบบไหนสนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวไปติดตามกันครับ
Baby. Oh yeah. Well, let me think, let me think. Ah, what should I do? So many eager young bunnies that I'd like to pursue. Now, even though they're eating out the palm of my hand, there's only one carrot and they all gotta share it. I love you so. Hey, that's what you'll say. You'll tell me, baby, baby, please don't go away. But when I play, I never stay. So every girl that I meet, yeah, this is what I say.
ลีลาการเต้นประกอบเพลงของสมาชิกทีมต้มพะโล้ทั้ง สิบห้า คนจากโรงเรียนพะเยาพิทยาคมที่ศึกษาในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองถึงห้า ที่วาดลวดลายกันอย่างสนุกสนานพร้อมเพรียงและเต็มไปด้วยรอยยิ้มคือผลของการฝึกซ้อมต่อเนื่องยาวนานกว่า สี่ เดือนเพื่อเข้าประกวดในการแข่งขัน To be Number One Teen Dancer Side จนคว้ารางวัลอันดับหนึ่งเป็นตัวแทนของจังหวัดพะเยาเข้าไปแข่งขันในระดับภาคในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม้ว่าน้องๆทั้ง สิบห้า คนจะไม่ได้เป็นตัวแทนในระดับภาคในการแข่งขันระดับประเทศแต่ก็ได้อวดความสามารถที่ฝึกฝนมาอย่างหนักหน่วงซึ่งเกิดจากความรักความชอบในการเต้นซึ่งท่าเต้นทั้งหมดของทีมต้มพะโล้เกิดจากการระดมความคิดเห็นของสมาชิกร่วมกันและฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วงแต่บรรยากาศการรวมกลุ่มทำกิจกรรมก็ยังเป็นไปด้วยความสนุกสนานซึ่งนับเป็นหัวใจหลักของการเต้น
เราได้ซ้อมกันประมาณ สี่ถึงห้า เดือนครับ แล้วก็ตั้งแต่แรกคือปูพื้นฐานเลย basic ประมาณประมาณ หนึ่ง เดือนเนาะใช่ประมาณ หนึ่ง เดือน แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆแบบคิดท่ากันไป ปรับเปลี่ยนกันไป แล้วก็หนักๆก็ประมาณ หนึ่ง เดือนสุดท้ายครับ มีแบบมีอาจารย์จากอ่ามพะเยาครับสสจอะไรก็มาช่วยกันดูแบบว่าความพร้อมเพรียงเป๊ะขนาดไหนครับผม
แต่ถึงเราจะเครียดแบบว่าเครียดในช่วงใกล้แข่งแต่บรรยากาศการซ้อมของเรามันก็ค่อนข้างดีเลยค่ะเพราะว่าแบบ
ใช่
มีเพื่อนๆหลายคนมีมิตรภาพหลายคนบางทีเราเต้นไม่ได้ก็มีคนอื่นมาช่วยสอนอะไรแบบนี้บ้างค่ะ
ขณะเดียวกันในปีนี้สมาชิกทีมต้มพะโล้ยังมีความหวังที่จะลงสนามอีกครั้งโดยพัฒนาทักษะของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นรวมถึงนำสมาชิกใหม่ๆของชมรม To be Number One ของโรงเรียนพะเยาพิทยาคมมาร่วมทีมเพื่อมุ่งสู่การเป็นอันดับหนึ่งของภาคเหนือพร้อมกับการพัฒนาตัวเองจากการเต้นที่พวกเขารัก
ส่วนใหญ่ที่เห็นชัดๆเลยก็เป็นเรื่องมิตรภาพค่ะ ที่ไปอบรมโครงการ To be number one ทุกครั้งที่กลับมาแล้วก็จะได้เพื่อนใหม่ได้ คนรอบตัวเข้ามาใหม่ๆ ก็จะได้รู้จักคนเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ได้เพิ่มความเป็นทีมเวิร์คความการเข้าหาสังคมด้วยค่ะใครที่แบบ อาจจะเขินอายอาจจะ ได้อะไรนี้เราก็จะได้เพื่อนใหม่เพิ่มขึ้นได้ไปความเป็นทีมเวิร์คมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น
ตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะพาสมาชิกในทีมไปถึงระดับประเทศให้ได้อะไรเงี้ยครับ ก็จะนำข้อผิดพลาดในปีที่แล้วนำมาปรับปรุง แล้วก็พัฒนาให้มันได้ดีได้มากกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ยังมีถึงทั้ง เรื่องที่ตั้งใจไว้ว่าอยากจะมอบโอกาส แล้วก็ประสบการณ์ดีๆ แล้วก็มิตรภาพดีๆ แล้วก็ช่วงเวลาดีๆ ให้กับสมาชิกในทีมอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ อยากจะมอบความสุขให้กับ ผู้ชมและคนดูทุกคนที่มาคอยเชียร์ด้วย
นอกจากความพยายามของสมาชิกนักเรียนแล้ว การผลักดันของอาจารย์ที่ปรึกษาก็มีความสำคัญเช่นกัน โดยในปีที่ผ่านมาอาจารย์ที่ปรึกษาต้องร่วมกันแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นภายในทีม ทั้งการวางตารางเวลาที่สมาชิกทีมแต่ละคนต้องเข้าซ้อม การให้คำปรึกษาด้านท่าเต้น และการจัดหาผู้ฝึกสอนมาช่วยพัฒนาทักษะของสมาชิก
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราเป็นตัวแทนระดับจังหวัดพะเยาไปแข่งขันในระดับภาคเหนือทุกปีนะฮะตั้งแต่ หกสิบสาม จนถึงปีปัจจุบันนะฮะแล้วก็เราไม่เคยผ่านระดับภาคเหนือเลย ปีนี้ก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราอาจจะขอเป็นตัวแทนภาคเหนือหนึ่งในสามทีมที่จะเข้าไปแข่งขันต่อในระดับประเทศครับ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะฮะแล้วก็ อาจจะต้องหาทีมงานหรือว่าผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องของการเต้นคุณครูเข้ามาช่วยฝึกสอนนะให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เพราะว่าทีมที่เป็นตัวแทนระดับภาคเหนือเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทีมที่มาจากมหาวิทยาลัยทั้งหมดเลย
กิจกรรมโครงการ To be Number One เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เปิดพื้นที่ให้เด็กและเยาวชนได้แสดงศักยภาพของตัวเองในด้านต่างๆ ซึ่งผู้บริหารสถานศึกษาเองก็เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาทักษะนอกหลักสูตร ที่มีความสำคัญต่อการเติบโตของนักเรียน ที่จะต้องมีคณะครูคอยสนับสนุน และช่วยเหลือให้นักเรียนสามารถเติบโตได้ตามแนวทางของตัวเองอย่างงดงาม
ความสามารถทั้งด้านความเป็นผู้นำความสามารถเป็นทั้งผู้ตามด้วย และที่สำคัญก็คือการสร้างความสามารถที่ตัวเองมีอยู่มานำเสนอและก็ทำให้สร้างโอกาสให้เกิดอาชีพให้เกิดรายได้ในอนาคตได้ ผมถือว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ดีที่ เด็กๆทุกคนควรจะ ใช้โอกาสของตัวเองในการว่าศักยภาพของตัวเองเอามานำเสนอ ซึ่งคุณครูคือผู้ที่ส่งเสริมสนับสนุนฝ่ายบริหารก็จะเติมเต็มให้เด็กได้มีโอกาสต่างๆเหล่านี้ได้เช่นกันนะครับ
การเต้นเป็นกิจกรรมทางร่างกายที่ทำให้ผู้เต้นเกิดความสนุกสนาน ได้พัฒนาทักษะทางร่างกายและพัฒนาจิตใจให้มีความเข้มแข็ง สามารถทำงานเป็นทีมได้ ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ซึ่งน้องๆทีมต้มพะโล้ก็นับเป็นแบบอย่างของการพัฒนาทักษะที่สะท้อนให้เห็นถึงตัวตนของสมาชิกแต่ละคนได้เป็นอย่างดี ซึ่งรอยยิ้มและความสนุกสนานและการฝึกซ้อมอย่างเข้มข้น ประกอบกับการสนับสนุนของคณะครูและผู้บริหารโรงเรียนที่เข้าใจ จะเปิดโอกาสสู่เส้นทางการเป็นตัวแทนในระดับภาคปีนี้ได้อย่างแน่นอน ได้เห็นความสามารถของน้องๆกลุ่มนี้กันไปแล้วนะครับ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆ แล้วก็ปีนี้ครับเขาตั้งเป้าว่าจะไปแข่งในระดับประเทศให้ได้ด้วยนะครับ ใครที่เฝ้าดูอยู่ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆกลุ่มนี้ได้นะครับ ณัฐวุฒิมหาธรรมมงคลถ่ายภาพธีรพงษ์โลหะวัชระทีมข่าว NBT เชียงใหม่รายงานครับ